ดวงประจำสัปดาห์วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ของคนที่เกิดแต่ละวันจะเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยนะคะก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะเริ่มต้นคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนเลยคนที่เกิดในวันอาทิตย์ดูจากพลังงานต้องบอกเลยว่าในสัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่าจะมีคนมาชักชวนนะอาจจะชวนไปทำงานด้วยชวนลงทุนชวนร่วมหุ้นลงขันลงแรงอะไรบางอย่างหรือในเรื่องของความรักเป็นไปได้ว่าอาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักมาติดต่อนะเจรจาอาจจะมาทาบทามมาพูดคุยมาสู่ขอหรือว่ามามาเป็นพ่อสื่อแม่ชักมาเป็นสะพานรักให้นะเออต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันจันทร์กันบ้างคนที่เกิดในวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาแบบรัวๆนะเออแทบจะรับไม่ทันเลยถ้าเกิดทำธุรกิจการค้าการขายก็ต้องบอกว่าลูกค้าลูกหาเข้าเยอะจนแทบจะรับไม่ไหวนะเช่นเดียวกันในเรื่องของความรักก็อาจจะมีคนมาชื่นมาชอบมายื่นหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้นะอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่าเท่านั้นเองต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันอังคารกันบ้างคนที่เกิดในวันอังคารนะสัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่าจะได้อยู่กับตัวเองในการทบทวนหรือคิดค้นหาวิธีหาทางออกอะไรบางอย่างซึ่งดูจากพลังงานต้องบอกเลยคุณจะพบแสงสว่างหาทางออกทางแก้อะไรบางอย่างให้กับชีวิตได้อย่างแน่นอนนะต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันพุธกันบ้างคนที่เกิดในวันพุธนะต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ไอเดียดีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีนะเสน่ห์มาออร่าเกิดอีกต่างหากนะในเรื่องของการงานการเงินธุรกิจอะไรต่างๆดูจะโดดเด่นนะทำหยิบจับอะไรก็มีแต่คนเข้าหานะเออมีคนสนใจเยอะส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกเลยจะมีคนมาชื่นมาชอบเยอะระวังนิดนึงระวังคนมีเจ้าของเข้ามาชอบด้วยนะจ๊ะอ่ะต่อมาค่ะคนในที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีโอ้โหต้องบอกเลยสัปดาห์นี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเงินเข้าเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินไหลกองทองไหลมาเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายเลยทีเดียวค่ะต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันศุกร์กันบ้างนะคนที่เกิดในวันศุกร์นะสัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่าอาจจะมี บททดสอบความท้าทายเข้ามาในชีวิตเยอะนิดหนึ่งอาจจะเหนื่อยล้าหน่อยหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองด้วยนะดูจากพลังงานต้องบอกว่าสัปดาห์นี้มีเกณฑ์เจ็บป่วยไม่สบายด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นหาเวลาพักผ่อนนอนหลับให้เต็มที่นะชาร์จแบตให้เต็มที่ดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะสุดท้ายค่ะคนที่เกิดในวันเสาร์กันบ้างคนที่เกิดในวันเสาร์สัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่าอาจจะมีบททดสอบเข้ามาในชีวิตแต่ต้องบอกเลยคุณจะคว้าชัยชนะมีโอกาสฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะขออย่างเดียวอย่าใจร้อนจนเกินไปทำอะไรให้มีสติสมาธิและมีปัญญาในการ ลงมือทำทุกอย่างแล้วมันจะดีเองเพราะดูจากพลังงานเนี่ยยังไงคุณก็สามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าอย่าใจร้อนนะให้มีสติแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วย จิตใจที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะส่งผลดีกับคุณมากกว่านะใครรักคำนายอย่าลืมพิมพ์รับนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ